ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้มิสเตอร์ชล มีโอกาสนะครับไปตรวจสอบ กล้วยไม้ที่ออกขวดเอาไว้นะครับ ปรากฏว่าในห้วงแรกนี่ครับที่เราออกขวดเนี่ยเนื่องจากว่าเขา ติดเชื้อจากการเพาะนะครับ มิสเตอร์ชลก็ นำมาออกขวดเพราะว่าเสียดายเป็นไม้ที่อยากได้อยู่พอดีนะพวก กุหลาบเวียดนามนะครับ ก็ไม่ได้คาดคิดอะไรไม่ได้หวังอะไรนะครับว่า จะได้หรือไม่ได้อย่างไร ก็เป็นข้อดีนะครับของการ ที่เราเพาะกล้วยไม้ได้เองนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า หลังจากที่เราออกขวดแล้วเนี่ย แล้วเขารอดแล้วเนี่ย ก็ถือว่าฟลุกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการนำไม้เล็กนะครับมาปลูกเลี้ยงอนุบาลนะครับ ก็ไปดูขั้นตอนกันเลยครับ เป็นอีกขวดหนึ่งนะครับซึ่งติดเชื้อติดเชื้อรา นี่ครับแบบนี้เลยแต่ไม่เป็นไรครับมันมีต้นที่พอจะออกมาปลูกเลี้ยงข้างนอกเผื่อจะรอดนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาออกใส่ตะกร้าผึ่งไว้เลย นะครับได้ดีว่าไม่ได้นะครับเป็นไม้ที่อยากได้อยู่เหมือนกัน กุหลาบเอ่อเวียดนามนะครับอ่ะเดี๋ยวลอกออกผึ่งกันนะครับ ก็ในเมื่อมันติดเชื้อนะครับ ถ้าปล่อยไว้เนี่ยราก็จะเต็มขวด ดีไม่ดีไม่ได้เลยนะครับรีบเอาออกมาผูกข้างนอกเลย เอาละครับแกะออกมาเลยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับทำ มันก็มีได้มีเสียบ้าง ก็ไม้ที่ติดราครับเราก็ไม่ทิ้งอยู่แล้ว เอาออกมาผึ่งใส่ตะกร้านี่ ก็เรียกว่าเอาปลูกเลี้ยงข้างนอกมันนะนะฮะ คีบออกมา อืม ถ้ารอดก็เป็นก็เรียกว่า เป็นผลพลอยได้แหละครับ เชื้อราเนี่ยมีบางท่านนะครับบอกว่า ถ้ามันติดเชื้อราแบบนี้ เออเขาบอกว่า ให้เอาออกปลูกข้างนอก เชื้อราอยู่ในขวดมัน มันไม่ตาย บางคนเขาบอกอย่างนั้นฮะจริงเท็จยังไงเราไม่รู้ไม่เคยลอง ก็เสียดายครับ ทำไปแล้ว เสียเวลามาเกือบ นานมากนะก็ได้บ้างได้นิดได้หน่อยก็ถือว่าโอเค ก็เดี๋ยวดูกันว่าว่าเราจะ ได้สักกี่ต้นนะครับได้ กุหลาบเวียดนามครับตัวนี้ เลี้ยงง่ายครับ เป็นเวียดนามมิก้า นะครับนี่ครับเราได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างน้ำนะครับวุ้นที่ติดอยู่เนี่ยล้างแล้วก็ไปผึ่งปลูกเลี้ยงเลย นะอาจจะได้ไม่กี่ต้นแต่ว่าถ้ารอดก็โอเค นี่ครับ เราก็มาฉีดล้างวุ้นนะ แบบนี้เลย ฉีดล้างวุ้นไม่ต้องไปสนใจนะ ล้างวุ้นออก เท่านี้แหละครับ เราก็ นำไปแบบนี้นะ นะครับเท่านี้ เราก็ไปผึ่งปลูกเลี้ยงได้เลยครับเนี่ย อาจจะให้เขาอยู่รวมๆกันหน่อยก็ได้เพราะต้นเขาน้อย จะได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เท่านี้แหละครับ ก็เอาไปผึ่งไว้ได้มากเลยน้อยเดี๋ยวค่อยมาดูกัน นี่ครับเป็นกล้วยไม้เล็กที่ เราได้ออกขวดไว้ที่แรกคิดว่าจะไม่รอดไอชุดนี้นี่ออกตั้งแต่เป็นโปรโตคอมเลยนะครับเนี่ย ก็ ถือว่า เออเป็นอะไรที่ แปลกนะพอเอาออกจากขวดปั๊บก็มาเลี้ยงข้างนอกใส่ตะกร้าไว้นะตะกร้าเล็กๆแบบนี้ตะกร้าเก่าๆปรากฏว่ารอดทุกเม็ดนะไม้แข็งแรงดีมากส่วนอันนี้ก็อีกขวดครับ เป็นกล้วยไม้ที่ติดเชื้อ นะครับก็สามารถนำมาปลูกเป็น อนุบาลเลี้ยงแล้วก็รอดแล้วครับเนี่ยแข็งแรงมากนะครับนี่ นี่ รอดแล้วแข็งแรงมากเดี๋ยวเราไปปลูกกันครับไปปลูกกัน เอาละครับสำหรับบางอันที่เราหั่นมาแล้วมันไม่พอดีอัดเข้าไปแล้วมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะไม่สวยเราก็แค่ หั่นหน้าเขานะ เฉือน หน้าเขาให้สวย นะคือสำหรับเน้นความสวยงามก็ได้นะนี่ มีดก็ไม่ค่อยจะคม อ้าวครับนี่ครับสวยแล้วครับนั่นหน้าตาสวยมากนะฮะ ก็ได้วันนี้เราได้สี่อันครับ เราไปดู ผู้ โชคดีที่จะได้ขึ้นถ้วยนิ้วก่อนนะเป็นไม้ที่ออกจากขวดเป็นไม้ติดเชื้อแล้วก็รอดนะครับเลี้ยงต่อรอดวันนี้เดี๋ยวหาที่อยู่ให้เข้าใหม่ด้วยกันมาอยู่ในถ้วยนิ้วอนุบาลก่อน เอาละครับทีนี้เราก็มาทำกันเลยมาปลูกมาเลี้ยงกันเลยนี่ครับเป็นถ้วยนิ้วที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ก็อันดับแรกก็ เอาปากกาหรือดินสอหรืออาหารไม้อะไรก็ได้ครับแหย่รูเข้าไปก่อน ให้รูมันพอกว้างๆแบบนี้นะฮะพอเราแหย่ไปแล้วแบบนี้แหย่ทำไมครับเพราะว่าอย่างนี้ครับ ไม้เล็กของเราเนี่ยนะครับเอ่อเขาก็จะมีรากอยู่หลายรากอยู่เหมือนกันก็เอาสักรากหนึ่งเป็นตัวยึดเกาะแหย่เข้าไป เห็นไหมฮะ แล้วก็เรียกว่า ก็ถ้ารากเขายาวรากเขาลึกเราก็ แหย่ให้มันลึกหน่อยนะ นำเขานิดนึงนะ หลังจากนั้นก็ลากอะไรรากหนึ่งนะแหย่เข้าไป เรียกว่า เป็นการให้เขาได้ยึดเกาะกับ กับวัสดุปลูกของเรานะนี่เท่านี้ครับ ก็เลี้ยงไว้ตามธรรมชาติแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกรากใหม่เขาก็จะเกาะเครื่องปลูกนะครับ ก็ได้ละหนึ่งต้นนะครับ ต้นต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะฮะนี่ นะ แหวกให้เขาสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็เช่นเดียวกันครับรากใดรากหนึ่งใส่เข้าไปนี่แบบเนี้ยนะครับ เอาละครับนี่ แล้ว อ่ะอีกต้นหนึ่ง เรียกว่า นี่คือข้อดีของการเพาะกล้วยไม้ได้เองนะฮะเก็บได้ทุกเม็ดโดยเฉพาะไม้สายพันธุ์ดีๆนะฮะ เราสามารถที่จะ เรียกว่า เก็บ ได้จริงๆนะครับนี่ ทำให้สวยแล้วก็เปลี่ยนราก เอาละครับ จัดให้เขาสวยๆนี่ จัด นี่ฮะ จะเห็นว่าปลูกไว้แบบนี้ไม่มีหลุดครับ เอาละครับอ่ะอีกต้นหนึ่ง จริงๆแล้วมีได้ตะกร้านี้ได้ขวดเนี้ยขวดเพาะเนี่ยได้ต้นมาประมาณเยอะเหมือนกันเท่าที่มองเห็นพอเลี้ยงโตโอ้ได้เยอะครับคุ้ม ก็ถือว่า อ่ะแยกเข้าไป นี่ครับ ก็ ปลูกเลี้ยงเขานะครับเดี๋ยวพอเขาเติบโตเป็นต้นใหญ่เราก็ค่อยย้ายที่อยู่เขาอีกที ครับ นี่ครับเราได้ทั้งหมดนะครับ สี่ต้นเดี๋ยวเราเราเอาไปเขาไปวางเลี้ยงไว้ในแร็คนะครับ ให้ปุ๋ยให้ยาตามปกตินะครับ อ่ะตัวนี้เป็นกุหลาบเวียดนามนะครับมิสเตอร์ชลก็อยากได้เป็นกล้วยไม้ที่ ออกดอกง่ายออกดอกเก่งนะครับ เอาละครับพอเราปลูกเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้สี่ต้นเราก็มาวางไว้ใน แร็คนะครับนี่แบบนี้เลย นะ อ่าแล้วก็รดน้ำให้ปุ๋ยตามปกติ นะครับก็ถือว่า วันนี้มาสาธิตวิธีการ เก็บทุกเม็ดให้ดูนะครับ กล้วยไม้ติดเชื้อกล้วยไม้ที่เราคิดว่าไม่น่าจะได้ไม่น่าจะรอด ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ครับ สำหรับแฟนๆท่านใดที่ชอบอกชอบใจครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ มิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้มาฝากอีกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ